นะคะ ตัวที่เป็นทรงกรวยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้วิธีการแบ่งน้ำหนักคล้ายๆกับตัวที่เป็นทรงกระบอกนะคะ เพียงแต่ว่าด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราแบ่งเนี่ย เราต้องแบ่งให้นะคะ พยายามให้มันเท่ากันคือปลายจะเรียวนะคะ แล้วก็มา บานที่ฐานตรงปลายนะคะ ทีนี้น้ำหนักเราก็จะแบ่งประมาณเท่าๆกันเลยนะคะ ก็คือประมาณ ห้าถึงหก น้ำหนักนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้วิธีการเกลี่ยนะคะ แล้วก็น้ำหนักที่เราลงเนี่ยก็จะ เอ่อ อยู่ประมาณกันนะคะ ก็คือส่วนที่มันไม่โดนแดดนะคะ เราก็จะทำให้มันเข้มแค่นั้นเองนะคะ เราก็อาจจะเพิ่มมิติที่เป็น รีเฟล็ก นิดนึงนะคะ เว้นขาวไว้หน่อยนะคะ ตรงปลายทั้งสองด้าน แล้วก็ส่วนกลางตรงนี้นะคะ ทีนี้แสงเข้าที่เดิมก็คือเข้าตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เงาก็จะเหมือนกันนะคะ พาดผ่านตัวฐานไป ฐานคือตรงนี้นะคะ พาดผ่านไปก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยตัวเงาเนี่ยนะคะ มันจะต้องทำให้เป็นลักษณะแหลม นะคะ ก็คือเป็นตัวปลายกรวย แต่ว่าของเรามันชนแล้วนะคะ ฉะนั้นเราอาจจะตีฐานไปประมาณนี้พอนะคะ